พ่อใหญ่มาบำเพ็ญ ผู้วายชน ซึ่งเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิต ท่านเป็นบุคคลที่ญาติมิตรพี่น้องลูกหลาน ให้ความเคารพนับถือ และเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับชุมชนนานับประการ บัดนี้ ท่านได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ร่างกายก็จะกลายเป็นเถ้าถ่าน ด้วยการประกอบพิธี ฌาปนกิจตามประเพณีนิยมอันดีงามของชุมชนชาวบ้านบวกม่วง กับผมนายจำเนียรเหล่าสนพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลนาแวงผู้ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ขอนำเอาประวัติของคุณพ่อใหญ่มาบำเพ็ญ มานำเรียนต่อพระคุณเจ้าต่อท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพได้รับทราบพอสังเขปดังนี้ พ่อใหญ่มาบำเพ็ญเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2464 ที่บ้านออก ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผลในขณะนั้นขึ้นอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อว่าคุณพ่อจันบำเพ็ญท่านเสียชีวิตแล้ว มารดาชื่อว่าคุณแม่เคนบำเพ็ญท่านเสียชีวิตแล้วเช่นกัน คุณพ่อใหญ่มามีพี่น้องร่วมบิดามารดาและต่างมารดาด้วยกันทั้งหมด 14 คน อันหนึ่งคุณพ่อหมาบำเพ็ญท่านได้เสียชีวิตแล้ว 2 คุณพ่อมาบำเพ็ญผู้วายชน 3 คุณพ่อทาบำเพ็ญ ท่านเสียชีวิตแล้ว 4 คุณแม่สอนบำเพ็ญท่านเสียชีวิตแล้ว 5 คุณพ่อพิมพ์บำเพ็ญท่านได้เสียชีวิตแล้วเช่นกัน และ ได้มี พี่น้องต่างมารดาในลำดับดังต่อไปนี้ 1 คุณแม่นางคุณแม่ดีบำเพ็ญ 2 นางพาบำเพ็ญ 3 คุณแม่สาบำเพ็ญท่านได้เสียชีวิตแล้ว 9 คุณพ่อสงกาบำเพ็ญ 10 นางชาลีบำเพ็ญ 11 นางบุญมีบำเพ็ญ 12 นางมยุรีบำเพ็ญ 13 นางหนูแดงบำเพ็ญและ 14 นางคำแพงบำเพ็ญ การศึกษา คุณพ่อใหญ่มาท่านศึกษาโดยการบวชเรียนที่ บ้านหนองออก ในขณะนั้นยังไม่มีโรงเรียนให้ทำการศึกษา ชีวิตการสมรส คุณพ่อ ใหญ่มาบำเพ็ญท่านได้สมรสกับคุณแม่คำยวน คุณแม่นวลบุญเติมและคุณแม่แตงทีคะ มีบุตรธิดากับคุณแม่คำยวนนั้น4คนด้วยกัน อันหนึ่งนางศรีดาบำเพ็ญได้สมรสกับนายบวนปลื้มใจประกอบอาชีพเกษตรกรรม สอง คุณแม่อ่อนสาบำเพ็ญสมรสกับนายพรหมาชิงพรีท่านประกอบอาชีพเกษตรกรรม 3คุณพ่อถาวรบำเพ็ญ ช่างไม้ ระดับ 4โรงเรียนบ้านบวกม่วงสมรสกับ นางประพิษภาคเพียรประกอบอาชีพเกษตรกรรม และ 4คุณอุดรบำเพ็ญข้าราชการบำนาญสมรสกับคุณสวัยจันทานนท์ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและคุณพ่อใหญ่มาได้มีบุตรกับ คุณแม่นวลบุญเติมดังนี้ ได้แก่หนึ่งนายสมรบำเพ็ญสมรสกับนางอมราทาหอม ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คนที่สองนางสาครบำเพ็ญสมรสกับนายวิชาญเหล่าบุตรศรี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คนที่สี่นายบังกรบำเพ็ญสมรสกับนายเสงี่ยมเคนบุญประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเมื่อคุณแม่นวลบุญเติมได้เสียชีวิตจากท่านไปท่านก็ได้สมรสใหม่อีกครั้งหนึ่งกับคุณแม่แตงทีคะ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ได้แก่นายวิสุทธิ์บำเพ็ญสมรสกับนางสุพัฒน์คุณคำประกอบอาชีพเกษตรกรรม และคุณพ่อใหญ่มาบำเพ็ญท่านยังอุปการะเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมอีกทั้งหมด5คน ได้แก่1นางหนูเจนบำเพ็ญ 2นายขวัญชัยบุญเติม3นายศูนย์บุญเติม4นายมังกรทีฆะ5นายอุทัยทีฆะซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมที่คุณพ่อใหญ่มานั้นอุปการะเลี้ยงดู คุณพ่อใหญ่มาบำเพ็ญเมื่ออายุท่านได้12 ปีท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านหนองออกตำบลเกษมอำเภอตระการพืชผลอยู่ในระยะหนึ่ง หลังจากนั้นได้ลาสิกขาและย้ายติดตามผู้ปกครองจากบ้านหนองออกมาอยู่บ้านฟ้าหวดตำบลเกษม และเมื่ออายุของท่านได้ 20 ปีท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดบ้านฟ้าหวน หลังจากลาสิกขาบท คุณพ่อก็เข้ารับราชการทหาร เมื่อปลดจากประจำการคุณพ่อจึงแต่งงานและได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านฟ้าหวน และเมื่อต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2501 คุณพ่อได้ย้ายครอบครัวจากบ้านฟ้าหวนมาอยู่ที่บ้านบวกม่วงหมู่ที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2518 และได้ชักชวนญาติญาติมาอยู่ในบ้านบวกม่วงน้อยแห่งนี้ซึ่งเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่นำเอาลูกหลานมาตั้งเป็นชุมชนนี้เกิดขึ้น ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอาชีพหลักของคุณพ่อคืออาชีพเกษตรกรรมรับจ้างทั่วไปผลิตเกวียนอิ่ว ขายเพื่อคุณพ่อเป็นคนขยัน อดทนไม่เกี่ยงงาน พ่อเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเสียสละได้บริจาคที่ดินสำหรับปลูกสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้แก่เพื่อนบ้านที่มาอยู่ใกล้ ญาติพี่น้องจำนวน5 ไร่ และสร้างศาลาประชาคม1 แปลง และสละที่ดิน 20 ไร่สำหรับสร้างวัดป่าประชาบำเพ็ญธรรมได้ปลูกสร้างที่พักสงฆ์จำนวน3 หลัง เนื่องจากคุณพ่อเป็นคนที่มีจิตใจ อันเป็นกุศล จึงได้ตั้งองค์กฐินทอดถวายณวัดต่างๆรวมหลายแห่ง คุณพ่อเป็นคนที่เคารพรักเพื่อนบ้านเอาใจใส่ต่อสังคมเสมอต้นเสมอปลายให้ความรักความเอ็นดูแก่ลูกหลานสมกับเป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆและญาติๆได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบุตรหลาน ประวัติการเจ็บป่วย คุณพ่อเป็นบุคคลที่สุขภาพแข็งแรงนะครับเมื่อประมาณ 15 ปีที่ผ่านมา ได้พาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เนื่องจากว่าท่านมีอาการวิงเวียนหน้ามืดหมอวินิจฉัยว่าสาเหตุมาจากความดันต่ำหลังจากนั้นคุณพ่อก็มีสุขภาพดีมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันพุธที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2556 ที่ ผ่านมาเวลา 17:17 น.ท่านก็ได้เสียชีวิตด้วยอาการสงบ นะครับยังความเศร้าโศกเสียใจให้แก่บุตรหลานและญาติมิตรนะครับสิริอายุรวม 92 ปี นะครับด้วยสังขารการเวลามาถึงแล้ว มิคลาดแคล้วจำต้องจากพรากบุตรหลาน เอากุศลผลบุญเป็นทุนทานเอาวิญญาณพ่อไปสู่สวรรค์ สิ่งใดที่คุณพ่อได้ล่วงเกินต่อญาติมิตรพี่น้องแขกผู้มีเกียรติ ก็ขอให้ได้รับการอโหสิกรรมและสิ่งใดที่พี่น้องญาติมิตรได้ล่วงเกินต่อคุณพ่อไม่ว่าด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ขอให้ได้รับการอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นะครับวาระนี้หรือโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องญาติมิตรแขกผู้มีเกียรติ ได้ทำสมาธิเพื่อสงบนิ่ง ไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อ ด้วยท่านั่ง สงบนิ่งสัก1 นาทีเรียนเชิญครับ